การปลูกต้นไม้ก็จะได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับผม ก็มีต้นไม้หลายๆชนิด ชาวบ้านก็ได้รวมกันถือมาคนละต้นมะม่วงอะไรครับมะม่วงหวานหรือมะม่วง
ม่วงต้น
กระป๋อมหรือเปล่าต้องปลูกกระป๋อมดีนะ
สีม่วงสีม่วง
อ๋อม่วงไอ้จักรพรรดิ ปลูกไปเลยอะไรที่กินได้ปลูก
พันอย่างดีตัว
เอามาเอามาโฮมกันก่อนถ่าย
นะครับผม
นี่หยังอะต้นหยังอะ
รูปนำกัน
อันนี้ต้น
อันนี้ต้นมีอย่างนี่
ไอ้นั่นต้นนี่หยังนี่
ดอกไม้เด้นี่
ดอกไม้
ต้นสาระเปล่า
นี่ไง
เอาจางหนีดิ
สูงสูงอ่ะ
โอ้
มันมันมันอันนี้ดิ
สวยงาม
คือบ่น้ำหด
ก็มียางนา
ก็มีต้น
หมดแล้ว
มีอะไร นะครับ มีหลายๆอย่างหลายๆต้นนะครับผม
เพราะว่าเราว่า
หรือท่านได้ปลูก
เอ๊ะเบาไหม
อันนั้นสะเดาผมสะเดาหวานผม
โอ้จะได้ว่าโอ้
เหลือเลยเสียวหมวงใหญ่
เลือกกันเลยนะครับเอาตรงไหนตามชอบเลย
ผู้ใหญ่คือบ่ไหวบัดยามมีงานมีการเอาหม้องใดแสดงหมอลำหมอ
พูนพูนพูนทั้งหมด
เอาถึงหน้าบ่มันเอามาบ่เฮ็ดแม่มบ่
อืม
ไปเนาะมันใกล้
พูดอันพูดแม่มเด้อพูด
ครับ
หน้าแนมเห็น
ก็ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะครับ
โบสถ์ศาลา
ที่มารับชมวันนี้ก็ เอ่อเป็นการปลูกต้นไม้เพื่อเฉลิมฉลองเป็นพระราชกุศลให้กับสมเด็จพระพันปีหลวงนะครับสมเด็จพระนางเจ้าพระราชินีนาถนะครับผม ชาวบ้านก็ถือต้นไม้มาคนละต้นสองต้นนะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ ที่เป็นกำลังใจที่คอยรับชมนะครับปลูกก็ประมาณสองร้อยต้นได้มั้ง น่าจะได้นะครับปลูกในพื้นที่วัดที่เราลอกไว้ เราก็จัดเตรียมแนวเป็นแถวเป็นทิวเป็นแถวไว้ครับ จะได้สวยงามร่มรื่นภายในวัดนะสำหรับเป็นไว้ที่เดินจงกรมปฏิบัติธรรม นะครับประมาณ สองสาม ปีก็น่าจะโตพอให้ รู้ให้เห็นแนวนะครับ ต้นไม้ถ้าปลูกแล้วขาดการดูแลมันก็จะไม่สวยไม่งามเนาะครับเนาะ มันก็ต้องมีคนคอยดูแลก็จะมีพวก ผมพวกมัคคทายกพวกอะไรนี่แหละคอยออกมาดูมาแลเรื่อยๆครับ ต้นไหนไม่รอดก็เปลี่ยนต้นใหม่ นะครับ วิถีคนกับวัดครับผม วัดอยู่ได้เพราะ เรา ชาวบ้านเนาะ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม ชาวบ้านก็เริ่มเตรียมต้นไม้ออกมาแล้วนะครับผม วัดบ้านทึตำบลหนองเทพอำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์ครับผม ปลูกไอ้พืช ทั่วๆไปเนาะ ใครมีมะม่วงก็เอามะม่วงออกมาใครมีมันปลาก็เอามันปลาออกมานะครับผม
มาปักปักต้นไม้เจ้าของไว้ผักกาดอีแม่
ไป
ไหนดูป้ายหน่อยดูป้ายหน่อย
ดูแลของตัวเอง
อ่าชาวบ้านที่เจริญร่วมใจปลูกต้นไม้วันแม่แห่งชาตินะครับ สิบสอง สิงหา
นั่นล่ะ
สวยงามตามท้องเรื่องครับผม
ป้าป้ามันครบ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ
ปลูกเด้
ที่ติดตามกัน
เดี๋ยวให้ถ่ายรูปก่อน
ต้นมันยังล่ะเนี่ย